เพชรจ้าพาชมบ้านลิซ่า โดนจวกหิวแสง ขอความยินยอม พูดเรื่องส่วนตัวคนอื่นหรือยัง ดีเจเพชรจ้าบุกเยี่ยมบ้านดีเจ PK แต่พาไปถ่ายบ้านลิซ่า โดนชาวเน็ตจวกยับหิวแสง ได้ขอความยินยอม พูดเรื่องส่วนตัวคนอื่นหรือยัง ดีเจเพชรจ้าตกเป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์ หลังปล่อยคลิปวิดีโอเปิดบ้านดีเจ PK หมู่บ้าน หนึ่งร้อย ล้าน สวยสุดในกรุงเทพ ข้างบ้าน lisa Blackpink โดยดีเจเพชรจ้าได้บุกไปเยี่ยมบ้านของ PK ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านสุดหรูที่มีคนดังและมหาเศรษฐีหลายคนพากันจับจองเป็นเจ้าของ ระหว่างการสัมภาษณ์ พี เค ก็ได้เผยว่าตนเองเป็นคนแนะนำให้แม่ของลิซ่ามาดู และสุดท้ายลิซ่าก็มาซื้อที่ในหมู่บ้านนี้เช่นกัน ภายในคลิปวิดีโอนอกจากการพาไปเยี่ยมชมส่วนต่างๆภายในบ้านของ พี เค แล้วนั้น ก็มีการขับรถชมรอบๆหมู่บ้าน มาถึงจุดหนึ่ง ดีเจเพชรจ้าก็ได้จอดรถพูดว่า เอาละครับทุกท่าน เราเป็นรายการแรกของโลกที่เฮีย พี เค พามาเปิดบ้านของคุณ lisa Blackpink ก่อนที่ พี เค จะเดินเข้ามาตัดบทบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขา เราไปที่อื่น แต่ดีเจเพชรจ้าก็ยังคงแซวเล่นต่อว่าจะให้ดูตู้ไฟของทางหมู่บ้านก่อน แล้วนี่ก็เป็นต้นไม้ที่อยู่ในรั้วของบ้านน้องลิซ่า พี เค จึงพูดว่าถ้าดูอยู่ขอโทษด้วยนะ จากนั้น พี เค ก็ได้เผยว่าที่บริเวณใกล้ๆก็ยังขายอยู่ แต่ราคาขึ้นแล้ว ดีเจเพชรจ้ายังได้เปิดเผยภาพของเส้นทางการเข้าไปถึงหมู่บ้านอีกด้วย นั่นก็ทำให้แฟนคลับเกิดความไม่พอใจ หลายคนมองว่าเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวอย่างมาก เพราะข่าวการซื้อบ้านของลิซ่าก็ไม่ได้ออกมาอย่างเป็นทางการ นั่นหมายถึงเจ้าตัวยังไม่ได้อยากเปิดเผยอะไรหรือเปล่า บางคนบอกว่าเป็นการชี้เป้าให้ซาแซง แม้ตัวหมู่บ้านจะแพงแค่ไหน แต่ก็อย่าดูถูกอำนาจเงินของซาแซงต่างชาติ ที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อใกล้ชิดกับศิลปิน บางคนบอกว่าดีเจเพชรจ้ามาเพื่อเกาะกระแสลิซ่าสุดๆ คอนเทนต์ส่วนใหญ่เกี่ยวกับ พี เค แต่ใส่ชื่อคลิปจั่วหัวว่าที่ดินข้างบ้าน lisa Blackpink บางก็บอกว่าดีเจเพชรจ้าโดนดราม่ามาตลอดหลายๆเรื่อง แต่ก็ไม่เคยปรับปรุงตัวเลย